ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับมารับชมความงามของ หยกผักกาดสีชมพูนะครับ หยกผักกาดชิ้นนี้นะครับเป็นสมบัติของฮ่องเต้นะครับนับว่า เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากมากนะครับเพราะว่าหยกสีชมพูนะครับจะไม่ค่อยได้พบเห็นทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้เห็นความงดงามใกล้ๆนะครับของหยกชนิดนี้นะครับ อันนี้แกะเป็นรูปดอกผักกาด โอ้สวยสดงดงามมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกหรือผู้ที่รับชมนะครับสามารถมาสัมผัส หยกผักกาดสีชมพู องค์จริงได้นะครับที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ โอ้งดงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดไฟ ให้ทุกท่านได้เห็นถึง ความสวยสดงดงามนะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้พอเราส่องไฟเข้าไปนะครับ แสงจะลอดผ่าน หยกเลยนะฮะก็จะเห็นถึงความ สวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับ งดงามจริงๆนะครับ อันนี้เป็นอีก ด้านข้าง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับไว้มาเที่ยวที่สาขาชลบุรีเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
วิธีสมัครเป็นสมาชิก ให้ท่านสแกน QR Code เพื่อเข้าไลน์กลุ่มในการรับข่าวสารต่างๆ และไปที่หน้าเพจ กรอกใบสมัครของท่านใน Google Form ที่ปักหมุดไว้ด้านบน กรอกรายละเอียดของท่านให้ครบ แล้วกดส่ง เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เป็นสมาชิกกับทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินแล้วค่ะ